ชงครม.ให้ค่าตอบแทนอสมหนึ่งพันห้าร้อย บาทตลอดชีพ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านค่ะ วันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ที่สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเกาะลันตา จังหวัดกระบี่ ดอกเตอร์สาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ให้สัมภาษณ์ภายหลังลงพื้นที่ตรวจเยี่ยม ให้กำลังใจอาสาสมัคร สาธารณสุขประจำหมู่บ้าน หรืออสมนะคะ เกาะลันตา ว่า อสมเกาะลันตามีประมาณ ห้าร้อย กว่าคน ได้รับวัคซีน ครบทุกคนแล้วนะคะ มีความปลอดภัยในการดูแลสุขภาพประชาชนในพื้นที่ สำหรับการดูแลสวัสดิการให้แก่อสมนั้น กระทรวงสาธารณสุข โดยกรมสนับสนุนบริการสุขภาพ สบส ได้ดำเนินการเรื่อง ฌาปนกิจสงเคราะห์ให้แก่ครอบครัวอสม ซึ่งอสมเกาะลันตาได้สมัครเข้าร่วมครบทั้งหมด และหากเจ็บป่วย สามารถเข้ารักษาห้องพิเศษได้ในอัตรา หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ ส่วนเรื่องของค่าตอบแทนเยียวยาชดเชยและเสี่ยงภัย สำหรับการปฏิบัติงานของอสม หนึ่งพันห้าร้อย บาท ระยะเวลา สิบเก้า เดือน ซึ่งจะสิ้นสุดในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ กระทรวงสาธารณสุขกำลังดำเนินการเสนอต่อคณะรัฐมนตรี หรือครม.นะคะ เพื่อขอให้ได้ค่าตอบแทน หนึ่งพันห้าร้อย บาทตลอดชีพ ซึ่งตรงนี้จะช่วยเหลือ อสม.ในการนำมาชำระค่าฌาปนกิจสงเคราะห์ สองร้อย บาทต่อเดือน นอกจากนี้กำลังหารือในการเพิ่มสิทธิ์ให้สามารถ นำสวัสดิการฌาปนกิจสงเคราะห์ไปเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันกู้เงินสำหรับอสมที่มีความเดือดร้อนจริงๆ เช่น ซ่อมบ้านเป็นต้นนะคะ โดยจะพิจารณาความจำเป็นเฉพาะรายและต้องได้รับการเซ็นยินยอมจากทายาทด้วย สำหรับอสมรายใหม่ที่เป็นอสม สมทบ จำนวน สามถึงสี่ หมื่นคนนะคะ ที่ยังไม่สามารถสมัครเข้าร่วมฌาปนกิจสงเคราะห์ได้ จะเร่งหารือแนวทางในการผลักดันให้เข้าสู่ระบบการดูแลส่วนนี้ต่อไปนะคะ ดอกเตอร์สาธิตกล่าวค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับอสมทุกๆท่านด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดมินก็แวะมาอัปเดตข่าวสารให้ได้ฟังแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ